สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะนำรถไปส่งให้ลูกค้ากันนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ฤกษ์งามยามดี เรานำรถมาส่งมอบให้ลูกค้าที่บ้านนนดูอำเภอวังหินนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะน้องเจ้ย วันนี้ได้รับรถคันใหม่เป็นยังไงบ้างคะดีใจไหม
ดีใจครับ
น้องเจ้ยรู้สึกยังไงคะ ออกรถกับอาระยะยนตรกิจรู้สึกเอกสารยุ่งยากไหมคะ
ไม่ครับ ออกง่ายครับ
ที่อาระยะยนตรกิจออกง่ายได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถง่าย คุณไม่สะดวกแค่บอกเรา เราบริการถึงที่ ถ้าท่านใดสนใจที่จะออกรถยนต์มือสอง ให้ติดต่อเราที่อาระยะยนตรกิจตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ญาติลานะคะ สวัสดีค่ะ